ข้ารับใช้ทั้ง 12 ลำดับ ข้ารับใช้ที่แข็งแกร่งที่สุดของแวมไพร์สายเลือดแท้ที่ 4 ตัวตนแห่งพลังและอำนาจ และความสามารถที่หลากหลาย อสูรอัญเชิญทั้ง 12 ของแวมไพร์สายเลือดแท้ที่ 4 แล้วเรามาดูกันว่าอสูรอัญเชิญทั้ง 12 ลำดับของสายเลือดแท้ที่ 4 มีอะไรกันบ้าง ก็สวัสดีครับผมอยู่กับผม BasSenpai นะครับผมอาจจะเห็นว่าผมเนี่ยห่างหายกันไปนานเลยนะครับสำหรับวงการอนิเมะหรือว่าวงการการทำคลิปข้อมูลตัวละครคลิปข้อมูลเกี่ยวกับอนิเมะเนี่ยก็จะบอกว่าผมเนี่ยไม่ได้ล้มหายตายจากไปที่ไหนนะครับผมก็แค่พักช่วงไประยะเวลาหนึ่ง ซึ่งผมเนี่ยก็ได้กลับมาแล้วนะครับผมสำหรับทุกๆคนเนี่ยที่คิดถึงกันนะครับผมแล้วก็อยากให้ผมทำเรื่องอะไรเนี่ยสามารถ request ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ และในคลิปนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับผมว่าอสูรอัญเชิญทั้ง 12 ลำดับเนี่ยของแวมไพร์สายเลือดแท้ที่ 4 หรือว่าอาคาสกิโกโจเนี่ยมีอะไรกันบ้างครับ อสูรอัญเชิญลำดับที่ 1 เมซาทิมอาดามัส
古城が汝の加勢を解き放つ。来やがれ、一番目の拳銃メサルティム・アダマス。
あれは第4シーズン。
เมซาทิมอาดามัสนะครับผมเป็นอสูรอัญเชิญเนี่ยที่ปรากฏตัวครั้งแรกนะครับผมในอนิเมะซีซั่นที่ 2 นั่นเองครับโดยรูปร่างของมันเนี่ยก็จะเป็นแกะครับผมที่มีเพชรเนี่ยห่อหุ้มตามร่างกาย มีเพชรเนี่ยหลายๆเม็ดนะครับผมห่อหุ้มทั้งตัวเลยทีเดียว โดยความสามารถของเมซาทิมอาดามัสนะครับผมเป็นความสามารถเนี่ยในการจัดการกับเพชรได้ครับ โดยเพชรนี้เนี่ยมีความสามารถครับผมทั้งในรูปแบบของการโจมตีแล้วก็รูปแบบของการป้องกัน แต่รูปแบบที่โดดเด่นที่สุดของเมซาทิมอาดามัสนะครับผมก็คือรูปแบบของโล่โดยเป็นโล่เพชรนะครับผมที่มีความสามารถเนี่ยในการสะท้อนการโจมตี และสามารถสะท้อนความสามารถต่างๆ ได้อีกด้วยครับ ถือได้ว่าเป็นอสูรอัญเชิญเนี่ยที่มีความสมดุลมากๆเลยในเรื่องของการโจมตีแล้วก็การป้องกัน และนอกเหนือจากนั้นนะครับผมเพชรของเมซาทิมอาดามัสเนี่ยก็มีความแข็งแกร่งมากพอเลยนะครับผมที่สามารถปิดกั้นการโจมตีทางมิติของอาเมซาเมอร์คิวรีได้ อสูรอัญเชิญลำดับที่ 2 คอทาริซิกิเนียม
2番目の拳銃コルタウリスキルム。
โดยคอทอรัสซิกิเนียมนะครับผมก็จะเป็นวัวนะครับที่ร่างกายเนี่ยประกอบไปด้วยลาวา ร่างกายมีความสูงราวๆ10 เมตร ซึ่งตัวของมันเนี่ยใช้ขวานครับผมในการต่อสู้ แล้วก็เป็นขวานที่มีขนาดใหญ่มากๆเลย ในความสามารถของอสูรอัญเชิญระดับที่ 2 นี้นะครับผมก็คือความสามารถในการควบคุมลาวา และควบคุมผืนดินครับ สามารถใช้ผืนดินหรือว่าแผ่นเปลือกโลกเนี่ยในการโจมตีได้ครับผมทั้งในการโจมตีระยะประชิด และการโจมตีระยะกลางได้อีกด้วยครับ ถือได้ว่าเป็นอสูรอัญเชิญนะครับผมที่มีความสามารถในการโจมตีที่หนักหน่วงแล้วก็ร้อนแรงมากๆเลย อสูรอัญเชิญระดับที่ 3 อัลเมซาเมอร์คิวรี
汝の加勢を解き放つ。来やがれ、3番目の拳銃アルメイサ・メルクーリー。
銀色の奇跡。二人の霊媒の血が必要だったのです。
อัลเมซาเมอร์คิวรีนะครับเป็นอสูรอัญเชิญเนี่ยที่ปรากฏตัวออกมาเนี่ยตั้งแต่ซีซั่นที่ 1 เลยทีเดียวครับโดยอัลเมซาเมอร์คิวรีนะครับผมเป็นหนึ่งในอสูรอัญเชิญเนี่ยที่มีความอันตรายมากที่สุดเลยนะครับผมในบรรดาอสูรอัญเชิญทั้ง 12 ลำดับ แล้วก็เป็นอสูรอัญเชิญนะครับผมที่ตื่นขึ้นมาเป็นลำดับที่ 3 นะครับของอาคาสกิโกโจ โดยอัลเมซาเมอร์คิวรีนะครับผมก็จะเป็นรูปร่างของมังกร 2 หัวครับผมที่มีลักษณะคล้ายกับงู แต่ว่าก็จะมีความเป็นมังกร มีความเป็นแฟนตาซีแล้วก็มีปีกด้วยนั่นเองครับ โดยความสามารถของอัลเมซาเมอร์คิวรีนะครับผมก็คือความสามารถในการกัดกินมิติ หรือที่เรียกกันว่า Dimension Eater นั่นเอง โดยเป็นความสามารถนะครับที่สามารถกัดกินพื้นที่หรือว่ากัดกินมิติใด ๆ ก็ได้ สามารถลบล้างสิ่งที่อยู่ในมิติอื่นได้ สามารถลบล้างสิ่งที่อยู่นอกโลกได้ หรือแม้แต่สิ่งที่ไม่มีรูปร่างหรือว่าไม่มีตัวตนนะครับผมเมื่ออยู่ต่อหน้าอัลเมซาเมอร์คิวรีเนี่ยก็สามารถถูกจัดการได้อย่างง่ายดายเลยทีเดียว ถือว่าเป็นตัวกัดกินหรือว่าตัวทำลายมิติ ตัวกัดกินมิติอย่างแท้จริงเลยทีเดียวครับ อสูรอัญเชิญลำดับที่ 4 นาทราชิเนลุส
汝の風を解き放つ。来やがれ、4番目の拳銃、ナトラシネレウス。
さすが第四真相。
โดยนาทราชิเนลุสนะครับก็เป็นอสูรอัญเชิญเนี่ยที่ปรากฏตัวออกมาในซีซั่นที่ 1 เหมือนกันเลยนะครับผมน่าจะอยู่ในช่วงประมาณตอนที่ 19 โดยรูปร่างของนาทราชิเนลุสนะครับผมก็จะเป็นลักษณะของกุ้งครับผมสีเงิน มีกรงเล็บนะครับผมแล้วก็มีแขนขาเนี่ยที่มีความเรียวแล้วก็แหลมคมมาก และนอกเหนือจากนั้นนะครับผมตามร่างกายของนาทราชิเนลุสเนี่ยก็จะมีเปลวไฟสีเงินครับผมที่ผุดๆโผล่มานั่นเองครับ โดยความสามารถของมันนะครับผมก็คือความสามารถในการสร้างหมอกครับ โดยทุกอย่างเนี่ยที่โดนหมอกนี้สัมผัสนะครับผมหรือว่าโดนหมอกนี้ปกคลุมเนี่ยจะเปรียบเสมือนกับว่ามันไม่มีอยู่จริง เปรียบเสมือนกับว่าไม่มีตัวตนนั่นเองครับ ซึ่งมันทำให้สามารถหลบหลีกการโจมตี หรือว่าสามารถป้องกันการโจมตีจากสิ่งใดก็ได้นั่นเองครับผมเพราะว่าเปรียบเสมือนกับไม่มีตัวตนอยู่จริงนั่นเองครับ โดยรัศมีของหมอกนะครับผมที่นาทราชิเนลุสเนี่ยสามารถปกคลุมได้เนี่ยก็คือสามารถปกคลุมได้ทั้งเกาะโดยที่ไม่มีปัญหาอะไรเลยนั่นเองครับถือว่าเป็นความสามารถในการป้องกันแล้วก็เป็นความสามารถในการหลบหลีกที่ดีมากๆเลยครับผมแต่ว่าก็มีข้อเสียตรงที่ว่า ไม่สามารถหลบหลีกหรือว่าไม่สามารถปกคลุมเนี่ยสำหรับผู้ที่อัญเชิญได้นั่นเอง อสูรอัญเชิญลำดับที่ 5 เลกูลุสอัลรัม
5番目の拳銃、レグルス・アウルム。
ようやくお目覚めか。
これほどの力を密閉された空間で使うとは無謀だ。
เลกูลุสอัลรัมนะครับผมก็เป็นอสูรอัญเชิญตัวแรกเลยนะครับผมที่ถูกปลุกขึ้นมาเนี่ยโดยอากาสกิโกโจครับ ซึ่งในตอนนั้นนะครับผมตัวของพระเอกเราเนี่ยก็ได้ใช้เลือดของยูกินะนะครับผมในการปลุกอสูรอัญเชิญตัวนี้ขึ้นมา แล้วก็ถือได้ว่าเป็นอสูรอัญเชิญเนี่ยที่ถูกเรียกออกมาบ่อยที่สุดเลยนะครับผมในเรื่องเลยทีเดียว โดยรูปร่างของมันนะครับผมก็จะเป็นสิงโตครับผมที่มีดวงตาสีแดง แล้วก็มีแผงคอนะครับผมที่เป็นไฟฟ้า รูปร่างของมันเนี่ยก็จะเป็นสิงโตขนาดใหญ่นะครับผมที่ห่อหุ้มไปด้วยไฟฟ้านั่นเองครับ โดยความสามารถของเลกูลุสอัลรัมนะครับผมก็คือความสามารถในการสร้างแล้วก็จัดการกับพลังงานไฟฟ้าครับซึ่งพลังไฟฟ้าของเลกูลุสอัลรัมเนี่ยมีความแข็งแกร่งมากๆเลยนะครับผมที่สามารถทำลายสิ่งต่างๆได้อย่างง่ายดายนอกจากนี้นะครับผมไฟฟ้านี่เนี่ยยังสามารถสร้างสนามแม่เหล็กไฟฟ้าที่แข็งแกร่งได้อีกด้วยครับโดยพลังทำลายล้างของเลกูลุสอัลรัมนะครับผมต้องว่ากันว่าเนี่ยมีความสามารถในการทำลายล้างเนี่ยระดับปรมาณูเลยทีเดียวครับ อสูรอัญเชิญลำดับที่ 6 มิเนนาวาไอริส
来やがれ、ミネラウマ・イーリス、キファー・アーテル。
โดยอสูรอัญเชิญตัวนี้นะครับผมปรากฏตัวครั้งแรกเนี่ยในอนิเมะซีซั่นที่ 3 ครับราวๆตอนที่ 10 นั่นเอง โดยรูปร่างของมิเนรวาไอริสนะครับผมก็จะเรียกกันได้ว่าก็คือวาคิรีนั่นเองครับหรือว่าวอร์ไมเดนสตรีสงครามหรือว่าสตรีศักดิ์สิทธิ์นั่นเอง ที่ตัวของเธอนะครับผมเป็นรูปร่างของวาคิรีแล้วก็ถือดาบแห่งแสงสีรุ้งครับ ในความสามารถของไอริสนะครับผมก็คือความสามารถในการควบคุมกฎของธรรมชาติ และยังมีความสามารถในการตัดเหตุและผลได้อีกด้วยครับผม ถือว่าเป็นหนึ่งในอสูรอัญเชิญนะครับผมที่มีความสามารถที่แข็งแกร่งมากๆเลยครับ อสูรอัญเชิญลำดับที่ 7 คีฟาอาเธอร์
来やがれ、7番目の拳銃、キファー・アーテル。
インテリジェントウェポン、裁きの剣。
คีฟาอาเธอร์นะครับผมเป็นอสูรประเภทอาวุธนั่นเองครับผมที่ปรากฏตัวครั้งแรกในอนิเมะซีซั่นที่ 2 นะครับ โดยอยู่ในช่วงของการต่อสู้กับรีเวียธานั่นเอง รูปร่างของมันนะครับผมก็จะเป็นดาบปีศาจนะครับผมขนาดมหึมาเลย ซึ่งมีความยาวเนี่ยราวๆ100 เมตรเลยทีเดียวครับ ในความสามารถของดาบนี้นะครับผมเป็นความสามารถในการพิพากษานั่นเองครับ เป็นดาบเนี่ยที่สามารถจัดการกับแรงโน้มถ่วงได้ แล้วก็มีพลังทำลายล้างเนี่ยที่สูงมากๆเลย โดยทุกอย่างนะครับผมที่โดนดาบนี้ฟันเข้าไปหรือว่าโดนดาบนี้สะบั้นเข้าไปนะครับผมจะเปรียบเสมือนกับการพิพากษาแห่งสวรรค์เลยทีเดียวครับ อสูรอัญเชิญลำดับที่ 8 ชาวราวิโอรา
の風を解き放つ。来やがれ、8番目の拳銃、シャウラ・ビオーラ。
โดยชาวราวิโอรานะครับผมเป็นอสูรอัญเชิญเนี่ยที่ปรากฏตัวครั้งแรกนะครับผมในอนิเมะซีซั่นที่ 3 เหมือนกันเลย โดยรูปร่างของอสูรอัญเชิญตัวนี้นะครับผมก็จะเป็นเสือครับผมที่ห่อหุ้มไปด้วยเปลวเพลิงสีม่วงนั่นเองครับ เป็นเสือขนาดใหญ่ที่มีความเท่และก็มีความดุดันมากๆเลย โดยความสามารถของชาวราวิโอรานะครับผมต้องว่าเป็นความสามารถเนี่ยที่ไม่เข้ากับรูปร่างมากๆเลย เพราะความสามารถของมันเนี่ยเป็นความสามารถในการจัดการกับพิษครับผมแล้วก็สามารถสร้างยาแก้พิษได้ และนอกเหนือจากนี้นะครับผมชาวราวิโอราเนี่ยยังมีความสามารถในการขโมยพลังเวทมนต์เนี่ยจากคนที่โดนมันกัดได้นั่นเองครับ ทุกๆอย่างเนี่ยที่ชาวราวิโอรากัดนะครับผมก็จะโดนมันเนี่ยขโมยพลังเวทออกมาหรือว่าโดนสูบพลังเวทออกมานั่นเองครับ อสูรอัญเชิญระดับที่ 9 อัลนัสมิเนียม
アルナスルミニウム。
อัลนัสมิเนียมนะครับผมเป็นอสูรอัญเชิญตัวที่2นะครับผมที่ถูกปลุกขึ้นมาโดยพระเอกนั่นเอง ซึ่งปรากฏตัวออกมานะครับผมในอนิเมะซีซั่นที่ 1 เลย แล้วก็ถือได้ว่าเป็นอสูรอัญเชิญตัวหนึ่งเลยนะครับผมที่โดนเรียกออกมาบ่อยมากๆเลยครับรูปร่างของอัลนัสมิเนียมนะครับผมก็จะเป็นอสูรอัญเชิญเนี่ยที่เป็นในรูปแบบของม้าครับ ซึ่งเป็นม้าเนี่ยที่มีดวงตาสีม่วงเรืองแสง มีผิวสีดำแดงนะครับผมแล้วก็แผงคอเนี่ยมีเปลวไฟสีม่วงแดงครับ โดยความสามารถของอสูรอัญเชิญตัวนี้นะครับผมก็คือความสามารถในการสร้างแล้วก็ควบคุมเสียงได้นั่นเองครับ สามารถสร้างเสียงสั่นสะเทือน สามารถสร้างคลื่นสั่นสะเทือนได้นั่นเองครับผมโดยความรุนแรงเนี่ยสามารถฉีกโมเลกุลนะครับผมในระดับอะตอมได้เลยทีเดียว และนอกจากนี้นะครับผมยังสามารถสร้างคลื่นความถี่สูงออกมาจากร่างกายนะครับผมในการทำ shock wave หรือว่าทำแรงสั่นสะเทือนขั้นสูงสุดนะครับผมในการกระแทกศัตรูก็สามารถทำได้ครับ อสูรอัญเชิญลำดับที่ 10 ดาบิสคิสตรัส
そうでもないぜ。来やがれ、10番目の拳銃ダビクリスタルス。
獅子の御子たる高神の剣なぎが願い立てまつる。
โดยรูปร่างของดาบิสคริสตรัสนะครับผมเป็นรูปร่างของสัตว์นะครับผมที่มีความเหมือนกับมังกรเหมือนกับงูเลยนั่นเองครับผมที่ร่างกายเนี่ยปกคลุมไปด้วยเกล็ดคริสตัลนะครับผมสีเงินแล้วก็สีน้ำเงินนั่นเอง แต่ในส่วนของหัวนะครับผมก็จะเป็นรูปร่างของหัวที่เป็นเขาแพะนั่นเองครับผม ในความสามารถของอสูรอัญเชิญตัวนี้นะครับผมก็คือความสามารถในการจัดการกับจิตวิญญาณครับความสามารถทางจิตใจ ควบคุมจิตใจแล้วก็ควบคุมจิตวิญญาณนั่นเองครับโดยพลังจิตของมันเนี่ยมีความทรงพลังแล้วก็มีความแข็งแกร่งมากๆเลยนะครับผมที่สามารถ ครอบงำอสูรอัญเชิญตัวอื่นได้เลยนั่นเองครับ อสูรอัญเชิญลำดับที่ 11 ซาดาเมลิกอาราบัส
来やがれ、11番目の拳銃サダルメリク・アルマス。
ซาดาเมลิกอาราบัสนะครับผมก็เป็นอสูรอัญเชิญเนี่ยที่ปรากฏตัวนะครับผมในอนิเมะซีซั่นที่ 1 ในช่วงท้ายๆเลยนั่นเองครับ รูปร่างของซาดาเมลิกอาราบัสนะครับผมก็จะเป็นรูปร่างของหญิงสาวครับผมที่มีความสวยงามมากๆ ซึ่งรูปร่างของเธอนะครับผมก็จะเป็นรูปร่างนะครับผมที่คล้ายๆกับนางเงือกนั่นเอง โดยความสามารถของซาดาเมลิกอาราบัสนะครับผมต้องว่าเป็นความสามารถที่โกงแล้วก็แข็งแกร่งมากๆเลยนะครับโดยความสามารถของเธอนะครับผมก็คือความสามารถในการย้อนกลับครับความสามารถในการคืนสู่สภาพเดิม ความสามารถในการย้อนกลับเข้าไปสู่ความว่างเปล่าได้นั่นเองครับ โดยไม่ว่าคุณเนี่ยจะแข็งแกร่งแค่ไหนหรือว่าวิวัฒนาการไปกี่ขั้นกี่ขั้นกี่ขั้นแล้วเนี่ย เมื่อเจอความสามารถของเธอเข้าไปนะครับ คุณเนี่ยจะหายไร้ตัวตนนะครับผมกลับคืนสู่ความว่างเปล่าเลยทีเดียว หรือแม้แต่ต่อให้คุณเนี่ยเลเวล100นะครับผมเมื่อเจอความสามารถของเธอเข้าไปเนี่ย คุณก็สามารถกลับคืนสู่เลเวล0เลเวล1ได้เหมือนกันครับ และนอกเหนือจากนั้นนะครับผมความสามารถของเธอเนี่ยยังมีอีกอย่างหนึ่งนะครับผมก็คือความสามารถในการฟื้นตัวแล้วก็ฟื้นฟูบาดแผลนั่นเองครับ อย่างที่เราเห็นนะครับผมว่าพระเอกเนี่ยสามารถรักษาบาดแผลได้อย่างรวดเร็ว สามารถฟื้นตัวได้อย่างรวดเร็วเนี่ยความสามารถในการฟื้นฟูนะครับผมส่วนหนึ่งเนี่ยก็มาจากซาดาเมริกอาราบัสนี่เองครับ และเราก็มาถึงอสูรอัญเชิญนะครับผมลำดับสุดท้าย อสูรอัญเชิญลำดับที่ 12 อาเรชากราเชียส
よくあれ、
アルレシア・グラキエス。
アルレシャ・グラキエス。
อาเลชากราเชียสนะครับผมก็เป็นอสูรอัญเชิญเนี่ยที่ปรากฏตัวออกมานะครับผมในตอนท้ายๆเลยทีเดียว เป็นอสูรอัญเชิญนะครับผมที่มีความพิเศษที่ไม่ตกอยู่ภายใต้การควบคุมของพระเอกนั่นเองครับ โดยรูปร่างของอสูรอัญเชิญตัวนี้นะครับผมก็เป็นรูปร่างของหญิงสาวนะครับผมที่มีความคล้ายกับนางเงือกอีกแล้ว แต่ว่าร่างกายของเธอเนี่ยก็จะมีความปกคลุมไปด้วยเกล็ดนะครับผมแล้วก็มีออร่านะครับผมสีเงินสีขาวสีม่วงนั่นเองครับผมตามร่างกายเลย ในความสามารถของอสูรอัญเชิญลำดับที่ 12 นี้นะครับผมก็คือความสามารถในการควบคุมน้ำแล้วก็ควบคุมอุณหภูมินั่นเองครับ ซึ่งความสามารถในการควบคุมอุณหภูมินะครับผมก็คือควบคุมให้มันต่ำกว่าศูนย์ได้อย่างง่ายดายเลยทีเดียว โดยอสูรอัญเชิญตัวนี้นะครับผมสามารถทำให้มหาสมุทรนะครับผมทั้งหมดเนี่ยกลายเป็นน้ำแข็งได้ทันทีทันใดเลยทีเดียว ก็ถ้าจะให้บอกง่ายๆก็คือราวๆเวทน้ำแข็งนั่นเองครับผมที่สามารถจัดการแล้วก็ควบคุมกับน้ำแข็งได้ สามารถเปลี่ยนน้ำให้กลายเป็นน้ำแข็งได้ สามารถลดอุณหภูมินะครับผมของทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยที่สัมผัสได้นั่นเองครับ และนอกเหนือจากนั้นนะครับผมอสูรอัญเชิญลำดับที่ 12 นี้เนี่ยยังมีความสามารถนะครับผมในการควบคุม และก็จัดการนะครับผมกับสิ่งมีชีวิตในทะเลได้อีกด้วยครับ ก็หมดไปแล้วนะครับผมสำหรับอสูรอัญเชิญนะครับผมทั้ง 12 ลำดับเนี่ยของ Akatsuki โกโจนะครับผมหรือว่าพระเอกในเรื่องของ Strike The Blood นั่นเองครับก็เป็นไงกันบ้างนะครับผมก็ถือว่าอสูรอัญเชิญทั้ง 12 เนี่ยมีความแข็งแกร่งแล้วก็ มีลักษณะที่เป็นเอกลักษณ์มีความสามารถของอสูรอัญเชิญแต่ละตัวเนี่ยค่อนข้างที่จะโดดเด่นแล้วก็ครอบคลุมมากๆเลยนั่นเองครับไม่แปลกใจเลยนะครับผมที่ว่าทำไมเนี่ยสายเลือดแท้ที่ 4 หรือว่าแวมไพร์สายเลือดแท้ที่ 4 เนี่ยถึงได้ชื่อว่าเป็นสายเลือดแท้ที่แข็งแกร่งที่สุดแล้วก็เป็นสายเลือดแท้ที่ชั่วร้ายที่สุดนั่นเองครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็มีดังนี้เลยนะครับผมถ้าชอบเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมในอนาคตเนี่ยจะเป็นคลิปอะไรหรือว่าอยากให้ผมทำเรื่องอะไรทำประเด็นเกี่ยวกับอะไรเนี่ยสามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ ในการกลับมาครั้งนี้ของผมเนี่ยค่อนข้างที่จะเปิดกว้างนะครับผมสำหรับซีรีส์ต่างๆผมเนี่ยจะ ทำในหลายซีรีส์นะครับผมไปพร้อมๆกันเลยโดยที่ไม่ยึดติดว่าผมจะทำเรื่องนี้หรือเรื่องนี้ ผมเนี่ยก็จะทำในหลายเรื่องเลยนะครับผมสำหรับอนิเมะนะครับผมวงการอนิเมะข้อมูลอนิเมะแล้วก็ข้อมูลสิ่งต่างๆนั่นเองครับผม สำหรับคลิปหน้าเนี่ยจะเป็นคลิปอะไรนะครับผมก็ต้องขอฝากติดตามกันด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ